ช่วย subscribe ด้วยจ้า <laughs> บาย
ห้า สี่ สาม สอง action เอาละค่ะ วันนี้ซีจะมารีวิว iPod ของซีนะคะ หรือว่า AirPods นั่นเองนะคะ ขอเรียกมันว่า iPod เพราะว่าเรียก AirPods ไม่เห็นมีใครจำได้เลยสักคนเดียว หูฟังบลูทูธที่มีไมโครโฟนอยู่ทั้งสองข้างแบบนี้ work มาก ๆ เลยทีเดียว แพงค่ะ ยอมรับจากการไป sound check แล้วก็ยื่นไปให้คนรอบข้างที่ทดลองใส่ดูนะคะ บางคนก็ความพอใจค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มาดูนะคะว่าซีจะรีวิว AirPods ตัวนี้ยังไงจ๊ะ
ถามว่าจะแนะนำให้คนซื้อไหม ส่วนตัวซีตอบเลยค่ะ ซีก็แนะนำให้คนซื้อหลายข้อด้วยกันค่ะ
ข้อที่ซีว่าดีข้อแรกเลยก็คือเคสเขาค่ะ เขาดีไซน์มาได้ฉลาดมากเลยทีเดียว เพราะเคสเนี้ยเป็นการเปิดแล้วฟึบเชื่อมต่อเลย เปิดฟึบเชื่อมต่อเลยนึกออกไหมเคสทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้เราด้วยนะคะ เปิดไว้แบบนี้ปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เชื่อมต่อ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเครื่องโดยทันทีเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงเนี้ยของตัวเคสเนี่ยให้กดมันก็จะเปลี่ยนจากมือถือเราที่มันเชื่อมไว้เมื่อกี้แล้วเนี่ยนะคะไปที่เครื่องเพื่อนได้เลยทันที ความยุ่งยากน้อยมากๆ จุดที่ซีว่าดีข้อที่สองเลยนะคะก็คือการที่หูฟังบลูทูธเนี่ยเขาใส่ไมค์แบบเนี้ยมาให้ทั้งสองข้าง ถ้าคุณอยากจะใส่หูฟังเข้าไปข้างเดียว แล้วคุณอยากจะฟังเพลงข้างเดียวมันก็โอเคอะฟังข้างเดียวมันก็ยังทำงานตามปกติกด สองที เนี่ย Siri มาแล้ว
สามารถแตะเพื่อรับสายโทรศัพท์ได้ ข้อเสียก็คือการไม่มีปุ่มเลยเดาใจมันยากหน่อยว่าจะแตะเพื่อทำอะไรได้บ้าง บางครั้งแตะสองทีก็ต้องมีจังหวะแบบจึ๊กจึ๊กไม่งั้น Siri ก็ไม่มาเอาจริงคิดถึงปุ่มเหมือนกันนะ ชอบไมโครโฟนสองข้างตรงนี้ค่ะ ที่ทำมาในหูฟังเพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มใส่ข้างเดียวก็ได้ เวลาใช้โทรศัพท์เสียงชัดปลายสายได้ยินชัดเลย ไม่ต้องพูดถึงการใส่สองข้างชัดแจ๋วเต็มสองรูหู คุยลื่นมากเลยค่ะ พอมีไมค์ทั้งสองหูฟังทำให้เราแบ่งอีกหูหนึ่งให้ทีมงานใส่ ฟังการ brief งานโทรหาลูกค้าและช่วยกันถามคำถาม แทนการประชุมสายได้ชัดเจนและก็สะดวกดีค่ะ เอามาใช้ลงเสียงซีว่าก็ไม่เลวอ่ะคุณลองฟังเทียบกันดูค่ะ
นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง AirPods ค่ะ ฟังดูแล้วลองเดาดูนะคะว่าเสียงเนี่ยมันจะดีกว่าลำโพงที่ได้จากเครื่องโทรศัพท์มือถือ iPhone แค่ไหนนะคะ และจะสามารถลงเสียงได้หรือเปล่าด้วย
อัดต่อกันเลยค่ะ นี่คือเสียงที่ได้จากโทรศัพท์มือถือ iPhone นะคะ อัดเพียวๆ เดี่ยวๆ โดยที่ไม่ต้องใช้หูฟัง AirPods อีกต่อไปนะคะ นี่คือเสียงที่ได้จากลำโพง แล้วก็ไมโครโฟนจากโทรศัพท์มือถือ iPhone เลยค่ะ ถ้าส่วนตัวแล้วซีชอบเสียงเงียบๆแล้วอัดแบบจ่ออย่างเงี้ยมากกว่าด้วยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในเสียงละแวกนี้ที่แบบดังมากๆ แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องแบบอัดจากเสียงเรา AirPods ก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ช่วยทำให้เป็นไมโครโฟนของ iPhone ที่ทำให้มันดีขึ้นได้ขนาดนั้นนะมันไม่ถึงกับเอามานั่งแทนไมโครโฟนใช้อัดเสียงนะคะ บอกเลย ถ้าเอาหูออกข้างหนึ่งเพลงมันจะหยุดให้ แต่ถ้าเราจงใจจะใส่ข้างเดียว ปรากฏว่ามันก็ทำงานได้อะมันเชื่อมต่อง่ายจริงๆค่ะ และ Android ก็สามารถใช้ได้ แต่มันไม่ง่ายเท่ากับการต่อกับ iPhone เท่านั้นเอง เวลาคุณเปิดกล่องถ้าต่อกับ iPhone มันเชื่อมต่อได้เลย ย้ายเครื่องเปลี่ยนเครื่องในการใช้ก็กดที่ปุ่มอยู่ตรงหลังกล่องตรงนี้ กล่องมีผลกับการใช้งาน มากๆเลยค่ะ ทั้งเก็บกันหายทั้งกันสกปรก และใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นเวลาเปลี่ยนจาก iPhone iPad งี้ เอาเป็นว่ากล่องอะห้ามหาย หายแล้วเนี่ยจะชาร์จหูฟังไม่ได้เลยค่ะ
ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ย
แบตทน หูฟังเองก็มีแบตกล่องเก็บก็มีแบตชาร์จใช้ได้
Lightning เหมือนเดิมก็คือสายเดียวกับ iPhone อะเสียบไปฟึบซีว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณพกหูฟังกล่องเนี้ยออกไปนอกบ้านนะก็ทำงานได้จริงๆสองวันไม่ต้องชาร์จก็ได้ จุดที่ซีไม่ค่อยชอบนะคะซีรู้สึกว่าหลายคนมาคอมเมนต์เรื่องของการดีไซน์ว่าถ้าจะทำแบบนี้ช่วยทำเป็นกลมๆแล้วอุดหูไปเลยได้ไหมเหมือนกับเอาสำลีมายัดหูได้ไหมเอาหลอดมายัดหูทำไมอะคะฉัตรปวีณ์ดีไซน์เวอร์ชันนี้มันดูจักๆไปสักนิดนึงฮะนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่หลายๆคนบอกว่าไม่สวยใส่แล้วไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะคะแต่ในเรื่องของเสียงค่ะขอยอมรับเลยว่าเสียงดีใช้ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องที่คนเขาไม่ค่อยรีวิวกันเลยนะคะ คือเรื่องความสะอาด มันทำความสะอาดตรงโซนนี้ค่อนข้างยาก แล้วเมื่อใดก็ตามที่ตรงโซนนี้สกปรกอ่ะ มันดูแบบของเก่าอ่ะ สงสัยต้องขายอุปกรณ์ในการเช็ดแล้วมั้งเนี่ย ดีไซน์กล่องมันก็แบบไหมขัดฟันหรือเปล่าคะพี่ซี เปิดแล้วเหมือนไฟแช็กไหมคะพี่อย่างเงี้ย ส่วนตัวซีโอเคนะคะซีไม่อะไรกับกล่องซีแค่รู้สึกว่ากล่องมันตั้งไม่ได้ แต่การเปิดเนี่ยเป็นการบอกว่าเราจะเชื่อมต่อกับเครื่องนี้แล้วนะอย่างเงี้ย โอเค bye bye ไปกับ iPod นะจ๊ะ iPod ของน้อง บูธด้านหลังซีนี้เขาประกาศตัวว่าเขาจะเป็น AirPods Killer นะคะ คือแบบนักฆ่า AirPods หลังจากที่หูฟัง AirPods เนี่ยมีคน complain เยอะมากเลยนะคะ บอกว่าไม่เห็นสวยเลยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเอาแปรงสีฟันไฟฟ้ามาเสียบหูนะคะ ตอนนี้ซีกำลังถือหูฟังบลูทูธไร้สายที่แบบอันนี้เล็กมากจริงๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าสวยกว่า AirPods เยอะนะจ๊ะ วัสดุเขาคือเซรามิกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงก็จะดีมากกว่านะ แต่หน้าตาเนี่ยดูกันอีกทีเนี่ยอุดเข้าไปในหูแล้วก็จะแบบ ก็จะสวยเหมือนไม่ไม่ได้ใส่ตุ้มหูอย่างงี้เก๋ๆนะ ตัวเคสในการเก็บของเขาเนี่ยมีอยู่หลากหลายแบบด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งที่เป็นแบบนาฬิกาเสียบเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นนาฬิกาเดินเข้ามาดูดีกว่า นาฬิกาแบบที่เป็นสร้อยคอนะคะ แบบที่เป็นแคปซูลเล็กๆนี้ นี่ไงนี่ไงตรงนี้ นี่เป็นนาฬิกาน่ารักมากเลยอะส่วนจะฆ่า AirPods ได้หรือไม่ได้ ว่ากันอีกที